ตอนนี้ กรรมการ รับรายงานตัวรายการที่ 78ครบยังครับ ครบแล้วนะครับ โอ้ขว้างสวยครับเมเมขว้างสวยแต่แรงน้อยไปหน่อย ถ้าเราย่อตัวนะครับย่อตัวแล้วโหนจานขึ้นนะครับความสูงของจานและจุดตกของจานเราก็จะไกลขึ้น เมื่อสักครู่เราไม่ได้ย่อนะครับ เมื่อเราไม่ได้ย่อแรงเหวี่ยงเราก็จะน้อยลง แรงผลักเราก็จะน้อยลง นะครับถ้าเราย่อ แล้วส่งตัวนะเอาตัวส่งเอาแรงส่งด้วย
ตัวนักกีฬา พุ่มจาก
ครับเราก็จะไปได้ไกลขึ้น
เฮ้ย มันไปไหนวะสม
ตอนบ่ายนะครับเราจะมีกีฬาพื้นบ้านนะครับถ้าเรายังมีเวลานะครับ และก็ปิดท้ายด้วยการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่าง